สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้มื้อดีครับมื้อนี้มื้อดีแล้วกะ เป็นวัน ที่น่าลุ้นอีกมื้อหนึ่งครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีตัวเลขสิพามาส่องครับ ตัวเลขหรือความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดเลขมันสิมาเป็นจังใดบ่มีผู้ใดบอกได้ครับแต่เขาว่าเลขงวดนี้มันเป็นเลขสัญจร จับทางยาก อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิเป็นจังไดแต่ว่าเมื่อมื้อนี้ครับ บ่าวหน่องสิพามาส่องเลขป้ายขาวครับป้ายขาวทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของลูกสาวบ่าวหน่องครับ จำได้บ่ที่บ่าวหน่องเคยเอาป้ายแดงลงน่ะ ห้าหนึ่งแปดสองน่ะ ห้าหนึ่งแปดสองหรือห้าหนึ่งสองแปดน่ะเลขป้ายแดงเพิ่นน่ะ งวดที่แล้วก็ออกห้าหนึ่งครับ เหลือสองแปดแปดสองยังบ่ทันออก แต่ว่าเลข มางวดนี้ ได้ป้ายขาวมาแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพามาส่องป้ายขาวป้ายขาวบ่าวหน่องเอาไว้กับหลวงปู่แล้วครับ เอาไว้กับหลวงปู่แล้วด้านหลังเห็นนะแต่ว่าบ่าวหน่องว่าได้เอาว่าได้หันเหลียว่าเลย เอามาให้ปู่เบิ่งครับมาบอกปู่มาบอกกล่าวปู่ คือว่าล่ะครับ ความศรัทธาของบ่าวหน่องก็คือปู่ มีหยังบ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าให้ปู่ฟังเอามาให้ปู่เบิ่งก่อนซ้ำว่าได้เลขมาแล้วเด้อปู่เลขทะเบียนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ่าวหน่องได้มาแล้ว นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งเลขครับ เดี๋ยว ลองเบิ่ง มือนี้มันกะแล้วแล้วแต่ผู้ใดไปซื้อเด้อ แล้วแต่ผู้ใดไปซื้อบ่าวหน่องเห็นทะเบียนรถแล้วบ่าวหน่องขนลุกเลย มันบังเอิญแฮงครับมันเป็นเรื่องบังเอิญสุดๆบังเอิญสุดๆครับ ทะเบียนรถคันขาวรถใหญ่รถยนต์ใหญ่ของบ่าวหน่องนะ รถเก๋งน่ะ หมายเลขทะเบียนเก้าเก้าศูนย์สองครับ อย่าถิ่มเด้อเก้าเก้าศูนย์สอง แต่บัดนี้ ความบังเอิญมันเกิดขึ้นแล้วครับ บ่าวหน่องสิพาไปส่องทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ครับ ไปเบิ่งครับว่าเลขทะเบียนอีหยัง งวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากันครับหรือเสียไว้ถ้าซื้อเลขต่างๆก็ได้บ่ว่ากันเดี๋ยวไปส่องเลขนำกันครับ เห็นเลขแล้ว เอ้ยขนลุก คนอื่นอาจสิว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติแต่สำหรับบ่าวหน่องมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือ เรื่องอีหยังบ่าวหน่องก็บอกว่าได้ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งเลขทะเบียนรถครับที่บ่าวหน่องให้ปู่ถือให้ในมือนี่ครับขาวๆให้ว่านะ อ่ะ ทะเบียนรถครับ นี่ครับสิบ่ให้บ่าวหน่องแปลกใจได้จังใดก็เบิ่งจ้ะทะเบียนรถ สองศูนย์เก้า หนึ่งกสสองศูนย์เก้าครับผมเบิ่งจ้ะ เอ้ยสิบ่ให้บ่าวหน่อง อดีตจังไดก็เบิ่งยาเลขเอางามบ่น่ะสองศูนย์เก้าน่ะ เอาเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางมักก็ซื้อเอาคันบ่มักก็ผ่านได้นะครับเนาะบ่ว่ากันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเมื่อปูยิ้มเห็นว่าปูยิ้ม ปูเอ้ยลูกเอาทะเบียนรถคันใหม่มาให้เบิ่ง เลขตรงกันโดยบังเอิญเลยครับ สองศูนย์เก้าว่าซั่น เบิ่งจ้ะ เลขทะเบียนรถคันใหญ่บ่าวหน่องเก้าเก้าศูนย์สอง เก้าเก้าศูนย์สองเนาะทะเบียนรถคันใหญ่ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ครับสองศูนย์เก้า เบิ่งที่ลา เห็นทะเบียนรถแล้วโอ้ยขนลุกเลยยังวะ เปิดซองมา เห็นไปรษณีย์เขามาส่ง เปิดซองมาเบิ่งเด้อครับสองศูนย์เก้า มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหนองพามาส่องเลขอีกจุดหนึ่งครับ มีคนมา จุดธูปครับ สี่เก้าห้า สี่เก้าห้ามึงจ้ะ โอ้สี่ห้าเก้าไหม โอ้ยเว้าโตดอยู่เลยเลย สี่ห้าเก้ามีคนมาจุดธูปขอโชคปูครับ นี่ครับลองเบิ่งเพื่อพี่โชคไปนำกัน บ่าวหนองกะเพิ่งเห็น อ่าเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับ ทะเบียนรถป้ายขาวครับ สองศูนย์เก้าครับ คือกันแห่งกับรถคันใหญ่เก้าเก้าศูนย์สองว่าซานปู่เอ้ย มาอีกในเด้องวดนี่ขอ เน้นๆตรงๆเด้อปู่คืองวดว่าหันน่ะ เด้อปู่เด้อ สาธุสาธุเอาลูกเอาป้ายทะเบียนมาให้เบิง ให้ปู่เบิงให้ปู่จับให้ปู่ มอบโชคให้ปู่เคาะให้ นี่ครับเบิ่งไว้เด้อครับเด้อมักบ่มักกัน อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ สองศูนย์เก้าครับนี่คือทะเบียนรถป้ายขาว ของ ลูกสาวครับขั้นป้ายแดงนะป้ายแดงห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งแปดสองเนาะ ห้าหนึ่งแปดสองเลขอะหนารุ่นอยู่เด้แต่ว่า เป็นเลขดังเนาะแปดสองสองแปดนี่ดังอยู่ตลอดอันอยู่ตลอด บ่มีบ่มีมือเศร้าเลยเลขสองแปดแปดสองนี่ อ่ะเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางหลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่ บ่าวหน่องซื้อครับมื้อนี้บ่าวหน่องก็ไปเจอ เอฟ ซี ครับ ไป ไปเดินตลาดนัดในหมู่บ้านไปเจอ เอฟ ซี ครับเพิ่นให้บ่าวหน่องจับลอตเตอรี่ให้บ่าวหน่องก็จับลอตเตอรี่ให้คือของบ่าวหน่องนี่ล่ะ นะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเดี๋ยวจะว่าบ่ให้เบิ่งอีกนี่ครับเอาให้เบิ่งแล้วเด้อ นี่คือลอตเตอรี่ชุดแรกที่ของบ่าวหน่องซื้อ นะครับเจ็ดแปดเก้าบ่าวหน่องก็ยังซื้ออยู่ เจ็ดแปดเก้าบ่าวหน่องก็ยังนำบ่าวหน่องก็ยังซื้อสีน้ำจนกว่ามันสิออกครับ สีน้ำจนกว่ามันสิออกพุ่นละ ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ เดี๋ยวสิว่าบ่าวหน่องหวงเลขบ่าวหน่องบ่เคยหวงเลขครับ บ่าวหน่องบ่เคยหวงเลข มีเลขหยังบ่าวหน่องก็ว่าแบ่งปันสู่ผู้สู่คนคือเก่า มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับบ่มีผู้ใดบังคับได้ครับ ว่าเลขมันสิมาตัวใดบ่มีผู้ใดบอกได้นะครับเนาะความชอบของแต่ละคนมันก็ บ่คือกันนะครับเนาะอ้าว ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปด ทะเบียนรถคันขาวบ่าวหน่องเอป้ายขาวรถมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะสองศูนย์เก้าครับ สองศูนย์เก้างามเด้ หนึ่งสองศูนย์เก้าซื้อ ซื้อเลขเพื่อนบ้านนี่บ่มือแรง <laughs> บ่แน่เนาะยามมันก็เกิดขึ้นได้บ่ซื้อสี่โตเลยนี่จับสี่โตเลย เนาะจับวินสี่โตเลย ซื้อเลขชุดไปเลยหนึ่งสองศูนย์เก้านี่หรือ เก้าเก้าศูนย์สองนี่เดี๋ยวซื้อติดๆไว้ก่อน ซื้อไว้จักชุดเบิ่งเพื่อได้ ได้รางวัลใหญ่ ชุดหนึ่งกับแสนสองพุ่นเด้อ สี่โตตรงๆ <laughs> บ่แน่เลยอย่าว่าก็เกิดกันได้บ่ได้ครับนะอ่าอ่าเบิ่งสองเลขอีกรอบนึงครับผมมีคนมาจุดสี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้าครับนี่คือเลขที่เขามา จุดไว้เปิดแฟลชเนี่ยอ่ะสี่ห้าเก้าครับดูไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับผม นี่ครับ สองศูนย์เก้าโอ้เลขงามครับเขียนเลขแล้ว ตกใจเลยยังวะสมาคือกันแห้งแต่บุญนี่ อ่ะ รับโชครับโชคมันมัน เห็นกันแล้วนะครับเนาะทะเบียนรถที่บ่าวหนองเอาให้ซองเบิงมือนี้ มาซองเลขทะเบียนครับ บ่าวหนองคิดฮอดปูตลอดครับ บ่าวหนองก็บอกปูอยู่ถ้าว่าได้ปลายขาวมาบ่าวหนองจะไม่ให้ปูเบิงก่อนหมู่ว่าซั่น อ่ะ ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับบ่มีผู้ใดบอกได้นะครับเนาะ สองศูนย์เก้าครับนี่คือทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ป้ายขาวครับ มันก็คล้ายกันละกับรถคันใหญ่เนาะเก้าเก้าศูนย์สอง เคยได้โชคแล้วงวดนี้บ่แน่ครับ อาจจะได้สามตัวตรงๆก็ได้ อาจจะได้อีกก็ได้ครับอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด นะครับเนาะอ่ะลองมันครับเด้อมักบ่มักก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ย้ำนะครับเป็นเพียงแนวทางดาวหน่องก็การันตีบ่ได้ว่าเลขมันสิมาตัวใดแต่ขันมักก็ซื้อเอาขันบ่มักก็ผ่านได้บ่าวหน่องบ่ได้ว่า ก็แค่อยากให้ทุกคนได้มีโชคครับผมมาได้จับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปด สวัสดีครับ